ไลฟ์สดดูมาอ่านฟังไปพร้อมเพิ่นโคตรม่วน เฮ็ดดีแต่ว่าขอตีนิดนึงเด้อมีกูน้อยหน่อย
เอียงนะ
มีกูหน่อย
มึงก็พอแล้วมึงเอาอย่างหลายเถอะเด็
เดี๋ยวเอาปิดเดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน
เออ
ฮัลโหล
เออ
มีนุกเฮรุนหน่อยโพดมีแค่ดีใจจริงๆกันรอบเดียวไหมครับมันปั้นไหมคือ
เอามึงก็ทำนั้น
บ่ตัด
มันมีมึงอยู่ในแสงไฟไหม
คือบ่ตัดเอาคลิปเอาที่มันเห็นเครื่องโตนะเพราะว่ามันใจเองแต่มันขาปั้นมันอยากอายเขาไหม
อ๋อมันก็มีทำนั้น
เดี๋ยวมืออื่นผมจะไปลองฮุกเลยครับ
มันเป็น อ๋อจองเหรอเจ๊
ผมจองฮุกเลยครับผมจองฮุกเลยผมลองฮุกอย่างเดียวครับ
ลองลองสิ sample
ดีใจจริงๆที่มีเธออยู่ข้างกันดีใจทุกครั้งที่ฉันได้อยู่ข้างๆเธอขอบคุณที่ใจ
โอ้ย
อะไรที่
ขอบคุณจากใจพี่บอกคุณโดนแล้ว
ขอบคุณจากใจ อะไรที่ทำให้
กูห้องอย่างรู้ว่ากลับไปดิ
อยู่ไสนี่
กูห้อง
มีงานบ่มื้อนี้
มันมีงานครับเหมือนนี้มันอยู่
ยินดีด้วยเพลงนี้แม่งที่กูบอกมึงว่าแมสมากเพลงนี้แมส มีโอกาสสิมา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 
สาธุ ขอบคุณเลยเด้อขอบคุณเลยเด้อ
cover เป็นจังไหนเป็นจะกูจะลองได้ล่ะ
ลองไหมล่ะลองทำได้
ดีใจจริงๆที่ได้มีเธออยู่เคียงข้างแกอาย
เออห้อง ยังไอ้ไหมไอ้ไหมไทย
อยาก cover ปะ
เออเดี๋ยวประมาณ 3 เดือนก่อนจะครบเวอร์
อยาก cover ปะ เอา โอ้ย
เดี๋ยวมันสิแซงตัวฉบับ
ไอ้ cover บ่ไอ้ cover บ่เดี๋ยว cover
เออ3 เดือนก็เด้อจะปล่อย
โอ้ย
ก็เบิ่งกระแสก่อน
เอาฝาก แน่ฝากแน่ฝากเอา
อืม
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับเพลงใหม่ของปายปาย
โอเคเพื่อนแค่นี้ฝากแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวบอกเขามาฝากแล้วล่ะ
สัตว์เอ้ย
<laughs>
ไอ้กองจุ่มกูไม่ได้เตี้ยกองจุ่มไหม
อย่าง
กองจุ่มไหม
เออ
โอ้ขายจะเบิด
เอาบอ เดี๋ยวเอางี้โอ้โห
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
แม่ง
พรุ่งนี้เจอกัน
4,000 เลยนะพี่
เอาให้ไป
ให้ฟรีเลยเดี๋ยวจะเอาไปจุ่มบนเวทีงานพรุ่งนี้
แต่ต้องให้คุณแต่ต้องให้ปายลุ้นนะว่าปายจะได้
ไม่กูไม่ได้บอกว่าจะซื้อตั้งแต่ทีแรกเข้าใจไหม
ไม่เอาไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเอาไปให้จุ่ม
แล้วถ้าไม่ได้ซีเข็ดปายค่อย
ไม่ใช่คือกูไม่ได้บอกว่าจะซื้อตั้งแต่ทีแรก อี
<laughs>
ไลฟ์สดมึงก็พูดไป โอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปให้จุ่มบนเวทีเลยเอาไปแล้วมึงเก็บบนเวทีนะ ว่ามึงจะได้ตัวไหนบ้างโอเคป่ะ
ลองเอางี้ไหมลองให้แกะแค่กล่องเดียว
โอเคโอเค
ทำไม
วัดดวงเลยว่าจะได้สองตัวไหน
แกะกล่องเดียวได้ที่เหลือให้มันไปแกะบ้านเหรอ
ใช่
เอาแล้วเผื่อไอ้ตัวนั้นอยู่บ้านนะ
ก็อีกที่อีกทีนึง
เราจะพากันเดี๋ยวเอาไปให้มือนะ
เออมีอะไรเพื่อนพอกัน
เพ ราะว่ากูจะเอาไปให้มึงแกะกล่องไงหนึ่งแล้ว
ถ้างั้นลองถามคุณปายดิชอบตัวไหนที่สุด
กูจะเอาไปขายไปเอา กูจะไปขายจาก3 กล่องพอแล้วกูจะเอาเงิน FC นะมือมึงอย่าปากด้วย
เอ้ย ลองดูสิ อ่างเลย เออไม่ละ
โอเคบ๊ายบายเจอกันปังๆเพื่อน ไป
วัดดวง
วัดดวงเลยให้มันเปิดเลยมืออื่น
อันเดียว
มันขายให้พร้อมจากขาย 4,000 กว่าบาทขาย 80,000 กันเลยตัวมืออื่น
ให้ลองดูเลยว่าแบบจุ่มขึ้นมาอันเดียวอ่ะเราได้อะไร พี่ไปเด็ดตัวคุณโดนอะไรไปบ้าง
ขาย 80,000 กันเลยตัวนี่เนี่ยเอาถือไอ้น้ำย่างซื้อ
อันนี้ล่ะ
เอา
โอ้โห เมื่อก่อนคุณโดนมีแค่2กระเป๋าทำไมตอนนี้มีเพิ่มมาอีกหนึ่ง ใส่อ๋อที่ได้มาวันนี้ใช่ไหมคะ ใส่มาก่อน คุณโดนใส่ในนี้เดี๋ยวพี่เอาไปดู ไอ้หน้าเวทีพี่ไว้ตรงนี้
ครับครับ
เอาลาเลยไหมจะได้
ลาก่อนลาก่อนลาก่อน